ลูกค้าใหม่ครับ ลูกค้าใหม่ที่อยากจะสั่งหมูยอเยาวภาอยากกินหมูยอเยาวภาแต่ว่างบน้อยใช่ไหมอยากลองไหมครับ เพราะว่าหลายคนหลังบ้านมาเยอะน้องนักเรียนนักศึกษาน้องที่อยู่หอน่ะพี่หนูอยากกินหมูยอเยาวภาแห้งก็โอ้พี่จัดมาประมาณ 300 400 ขึ้น หนูบ่มีงบหลายปานนั้นอยากได้โปรนักเรียนนักศึกษาว่าสันแอบจัดให้ <laughs> อย่าบอกพี่ไปนะ โปรเด็กๆเพราะเดือนนี้เป็นเดือนที่มีวันเด็กใช่ไหมโปรงบน้อยมาเดี๋ยวพาเปิดตู้เลยวันนี้ อันนี้หมูยอเรานะครับผมนึ่งมาจากเตาเมื่อเช้า อันนี้เอาไว้มาโชว์หน้าร้านมีขนาดใหม่มา 250 กรัม พอดีกินพอดีทานนะครับ แล้วใบตอง นี่น้องนักเรียนนักศึกษาหรือว่าลูกค้าใหม่นะครับ ที่อยากลองชิมหมูยอเยาวภาอย่าฝ่าซื้อโปรราคาสูงเด้เพราะว่าโปรราคาสูงจะได้หลายแท่งเกินไป แนะนำเอาโปรนี้ไปก่อนลูกค้าใหม่นะ ถ้าลูกค้าเก่าไปเลือกเอาได้เลย เอาโปรนี้ไปได้เลยครับผมโปรทดลองชิมโปรทดลองทานนะขนาด 250 กรัมมีโปรอยู่ 1 แท่งบวก 1 แท่งขนาด 250 กรัมอันสีแดงคือหนังเด้สีเขียวพริกไทยดำนะครับผมเอาแบบนี้ 1 แท่งบวก 1 แท่งน้ำยำ1ขวด 300 แพงไป น้องนักเรียนนักศึกษาเนาะเอาไป 199 บาท มีปลายทางเหมือนเดิมนะครับผมอยากลองชิมอยากลองทานแบบนี้นะถ้าได้หนังไปนะครับผมโลโก้สีแดงแบบนี้เอาไปแช่เย็นกินสนุกมาก ถ้าเป็นพริกไทยดำนั้นนุ่มเด้งแนะนำไปอุ่นก็ได้ปิ้งก็ได้ย่างก็ได้ทอดก็ได้นะครับน้องนักศึกษานะครับ น้องนักเรียน หรือว่าพี่ๆแม่ๆคนไหนอยากลองชิมอยากไม่อยากซื้อโปรใหญ่โปรจัมโบ้เซ็ตใหญ่เอาโปรนี้ไปลองทานได้เลยแค่199ครับผม และคุ้มด้วยนะได้หมูยอตั้งครึ่งกิโลเฉพาะเนื้อด้วยไม่ได้รวมใบตอง จัดได้เลยครับ